สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกัปตันโปเต้นั่นเองครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวการสอบ GAT pat แล้วก็การสอบ o-net ที่เพิ่งผ่านกันไปนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่การสอบ GAT pat ก่อน เราขอเราอะสอบเอ่อ GAT สองวิชาใช่ไหมก็คือ GAT ไทยกับ GAT อังกฤษ แล้วก็อีกวิชาก็คือสอบ pat นั่นเอง ทีนี้เราจะมารีวิว GAT GAT pat ก่อน อย่าง GAT อย่างเงี้ย GAT ก็จะแบ่งเป็น GAT เชื่อมโยงกับ GAT ภาษาอังกฤษ อย่าง GAT เชื่อมโยงก็จะเป็น สอง บทความ แต่ละบทความเนี่ยก็จะมี ยี่สิบ ข้อ เออแต่แต่ละบทความจะมี สิบ ข้อ รวม สอง บทความเป็น ยี่สิบ ข้อ ซึ่งสำหรับบทความปีนี้เนี่ย ถ้าใครได้ติดตามแท็กเด็ก หกสาม ก็จะเห็นว่าบทความปีนี้นี่ค่อนข้างกำกวม มีความกำกวมมากๆ แบบว่ามันเรียกว่ายังไงดี มีคือมันจะไม่ตรงตัวแบบไม่ตรงตัวว่าเอ่อความสัมพันธ์ข้อนี้กับความสัมพันธ์ข้อนี้มีความสัมพันธ์กันเป็นยังไง ดังนั้นแบบว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย ตอนนี้เราก็ทำได้แค่รอดูคะแนนว่าคำตอบแบบไหนจะถูกต้องคำตอบทีมไหนจะถูกต้องนั่นเอง แล้วก็เราขอแนะนำคือเราอ่ะไม่ได้นับคำตอบออกมา แบบว่าไม่ได้นับคำตอบ GAT เชื่อมโยงออกมา ดังนั้นสำหรับเด็ก หกสี่ ปีหน้า ก็เราแนะนำว่าให้นับคำตอบออกมาด้วยจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่อง หรืออันนี้แบบว่าพูดในมุมของเราที่เราอ่ะไม่นับคำตอบออกมา ก็ถ้าเราไม่ได้นับคำตอบออกมาแล้ว แบบว่าอ่ะเราอาจจะแบบว่าใจหนึ่งก็อยากรู้แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ดีที่โอเคเราแบบว่าไม่หมดกับวิชานี้จะได้แบบ move on ไปวิชาต่อไปโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาแบบเฮ้ยข้อนี้ทำไมเราไม่ตอบอันนั้นข้อนี้ไม่ตอบอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจะได้ move on ต่อไปง่ายถ้าถ้าไม่นับคำตอบอืมนั่นแหละ ส่วน GAT ภาษาอังกฤษเนี่ย GAT ภาษาอังกฤษปีนี้สำหรับเราเราว่าค่อนข้างง่าย คือถ้าเทียบกับปี หกสองอะปีนี้ปี หกสาม อาจจะยากกว่านิดนึง แต่ว่าไอต้องบอกก่อน GAT ภาษาอังกฤษแบ่งออกเป็น สี่ part part แรกก็คือเอ่อ situation หรือแบบว่าสถานการณ์เติมแบบคำอะไรอย่างนี้ เติมประโยค ซึ่งอันนี้ก็จะมี สิบห้า ข้อ part ต่อมาก็คือ vocab อีก สิบห้า ข้อ ต่อมาคือ reading อีก สิบห้า ข้อ และ part สุดท้ายก็คือ structure and writing อีก สิบห้า ข้อ ซึ่งแต่ละ part ในปีนี้ก็จะบอกว่ามันมันก็มีความหลากหลายแบบมีความแตกต่างกันไป อย่าง part situation มันก็คือจะเป็นแบบว่าสถานการณ์แล้วก็ให้เติม conversation เออไม่ใช่ part situation part conversation เออให้เติมแบบว่าบทสนทนาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับเราตอนเราฝึกทำ conver อืม ง่ายๆก็คือดูซีรีส์อันนี้แบบน่าจะง่ายแบบว่าหรือการแบบคุ้นชินกับภาษาอังกฤษอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราจะได้พบเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว มันจะไม่ได้เอาแบบว่าสถานการณ์ที่เอ่อยากลำบากสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอขนาดนั้นอะมาออก มักจะเป็นแบบสถานการณ์ที่เราจะคุ้นเคยมาอยู่แล้วแบบอยู่ในร้านอาหารอะไรอย่างนี้เป็นต้น ต่อมา part ที่สองคือ part vocab part vocab เนี่ยก็ถามว่า สำหรับเราจากประสบการณ์การทำข้อสอบมา ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบเก่าหรือข้อสอบใดๆก็ตาม ข้อสอบ GAT เนี่ย part vocab เนี่ยจะเป็น part ที่มีการเอาข้อสอบเก่ามาออกซ้ำจะจะไม่ใช่เชิงซ้ำแบบว่าตอบเหมือนโจทย์ข้อเจาะเอ้โจทย์แล้วก็คำตอบเอ่อโจทย์คำถาม แล้วก็คำตอบเหมือนข้อเดิม แต่ว่าจะเป็น mood แบบว่าคำศัพท์เมื่อปีนั้นเนี่ยมีความหมายอย่างนี้ เราเอามาใช้ปีนี้อีกหนึ่งรอบ โดยที่เราก็ต้องหา synonym หรือหาว่าคำคำนี้ควรลงไปเติมในประโยค ในประโยคนี้เนี่ยที่เขาเว้นไว้ควรนำคำคำไหนไปเติมอะไรประมาณนี้ ส่วน part reading part reading เนี่ยเราว่าใช้ประสบการณ์การทำโจทย์ล้วนๆเลยแบบว่าไม่ใครขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะแบบว่าพบเจอโจทย์มาหลากหลายมากแค่ไหนสำหรับ part reading นะสำหรับเราเราว่าการทำโจทย์ reading เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ก็ก็ลุ้นอยู่ถือว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เจอโจทย์ที่ง่ายหรือโจทย์ที่ยากถูกไหมโอเค ต่อเอ่อ part ต่อมาก็คือ part structure กับ writing part นี้เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าอันแรกคือที่เป็น error อันดับ สอง ก็จะเป็น cloze test และอันดับสุดท้ายก็จะเป็นแบบว่า writing ซึ่งแต่ละ part เนี่ยมันก็จะวัดแบบว่าแตกต่างกันไป อย่าง error หรือ cloze test อะไรอย่างนี้ก็จะวัดว่าเออเรารู้ grammar อย่างถูกต้องหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น pattern หรือการใช้ ซึ่งอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นฐานว่าเราเรียนพิเศษเราเก็บเนื้อหาเรื่อง grammar มามากน้อยแค่ไหน เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แล้วพอไปเจอในแบบโจทย์ปุ๊บ โจทย์แต่ละข้อก็มักจะถามแบบว่า grammar ที่แตกต่างกันไป ดังนั้นก็ขึ้นแบบว่าอยู่กับทุกคนว่าสำหรับน้องๆปีหน้าเนี่ยที่จะเตรียมตัวสอบ GAT ก็ไปแบบว่าปูพื้นฐานมาดีๆ แบบว่าให้พื้นฐาน grammar แน่นๆ เป๊ะๆ แล้วก็เราอ่ะมั่นใจเลยว่าใครที่ grammar เป๊ะก็จะทำได้แน่นอน part นี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือแบบว่าเอ่อ part writing คือมันก็ไม่เชิง writing ขนาดนั้น มันจะเป็น mood แบบว่าเขาก็จะเอาแบบมี text text หนึ่งมาให้เป็น excerpt ออกมา แล้วมันก็จะเป็นแบบ A B C แล้วก็จะมีโจทย์แบบ ห้า ข้อ ข้อแรกก็คืออะไรเป็น topic แล้วก็ข้อสุดท้ายคืออะไรคือข้อสรุป แล้วมันก็จะมี สาม อันก็คือ อันไหนไม่เข้าพวก แล้วก็ประโยคไหนที่จะเติมหลังประโยคที่โจทย์ให้มาแล้วมีความหมายดีที่สุด แล้วอีกอันหนึ่งก็คือประโยคที่โจทย์แบบว่าเน้นมาหมายความว่าอะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถามว่ายากไหมมันแล้วแต่คน ถ้าคนมองว่ายากก็ยาก ถ้าคนมองว่าง่ายก็ง่าย ซึ่งสำหรับเราเรามองว่ามันกลางๆ ไม่มันแล้วแต่ปีด้วยแหละ บางปีอาจจะยาก บางปีอาจจะง่าย แต่สำหรับเราเราว่าข้อสอบปีนี้ถือว่าค่อนข้างเข้าใจง่ายในระดับหนึ่ง แล้วก็ถ้าถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็เราว่าแบบหลายๆคนน่าจะทำ part นี้ได้เต็ม นั่นแหละสำหรับน้องเด็กๆหกสี่ปีหน้าก็สู้ๆแล้วกันครับ ต่อมาก็คือสอบ pat pat เยอรมันปีนี้เนี่ยก็ <laughs> สำหรับเราเราว่ายากถึงยากที่สุด ไม่เราอาจจะพูดว่าไปอาจก็ยากก็ยากแหละ เพราะว่า คือมันไม่เชิงยากในเชิงรู้กับไม่รู้ แต่ว่าข้อสอบ pat เยอรมันปีนี้เป็น mood แบบว่าเราใช้เป็นไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสำหรับเราเราว่า คนได้ไปแลกเปลี่ยนและได้ใช้ภาษามาอาจจะแบบว่าได้เปรียบ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติเราเรียนในห้องเรียนหรือแบบได้ได้ได้คุ้นชินกับภาษาก็อาจจะทำได้ก็ได้แต่ <laughs> สำหรับเราเราว่ามันยากก็ต้องรอดูคะแนนกันว่า คะแนน pat ปีนี้เป็นยังไง ซึ่งมันก็จะมี pat อื่นๆอีก แต่ว่าเราก็แนะนำแบบไม่สามารถแนะนำได้เพราะว่าเราไม่ได้สอบถูกไหมก็ แบบว่าทุกคนก็สู้ๆแหละแบบว่าสำหรับน้องๆเด็กหกสี่หรือเด็กหกห้าหกหกไม่ว่าจะแบบ เด็กหกไหนก็ตามก็อยากให้ทุกคนแบบว่าสู้ๆแล้วก็ขยัน เพราะว่าจากจากที่เราทำแบบว่าข้อสอบ GAT มา GAT pat มาข้อสอบ GAT pat เนี่ยจะเป็นแบบว่าวัดความขยัน แบบเราจะรู้เลยว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราแบบขยันมากน้อยแค่ไหน เราแบบว่าตั้งใจมากน้อยแค่ไหนแล้วมันแบบว่าคุ้มค่าหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหลังจากการสอบ ซึ่งสำหรับเราเราว่า ไม่แบบว่าเราขยันเราแบบว่าตั้งใจอ่านแล้วการทำข้อสอบเราทำเต็มที่แล้วไม่ว่าคะแนนออกมายังไง เราทำเต็มที่เราก็จะไม่เสียใจกับมันนั่นเอง โอเค ต่อมาเราจะมาพูดกันในเรื่องของข้อสอบ o-net o-net มีห้าวิชาถูกไหมก็คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย สังคม แล้วก็ภาษาอังกฤษ เรามาเริ่มต้นที่วิทยาศาสตร์ก่อนละกัน เพราะว่าวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยคือสำหรับเราอะเราแบบว่า <laughs> ด้วยความที่เราเป็นเด็กสายศิลป์แล้ว ตารางสอบปีนี้เราอะสอบวันสอบ pat เออสอบ pat pat เยอรมันอะวันอังคาร แล้วเราเหลือเวลาพุธพฤหัสศุกร์แล้ววันเสาร์อาทิตย์อะเราก็สอบสอบ o-net แล้ว ดังนั้นเรามีเวลาเตรียมแค่สามวันสำหรับ o-net เราก็เลยเลือกที่จะ ทุ่ม กับ ทุ่มน้อย <laughs> จะไม่ใช้คำว่าเท เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องได้ทุ่มนิดนึงถูกไหมโอเค ซึ่งวิชาที่เราทุ่มน้อยก็คือวิชา วิทยาศาสตร์ แล้วก็มีภาษาไทย แต่ว่าขอพูดวิทยาศาสตร์ก่อนเป็นประเด็นหลัก เพราะว่าอย่างวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยคือเราเป็นคนตั้งใจเรียนในห้องเรียน แบบตั้งแต่ม สี่ ตั้งแต่มต้นและยาวมาถึงตรงนี้เราก็คิดว่ามันอาจจะได้ใช้บ้างเพราะว่า o-net มันคือเอาแบบว่าความรู้พื้นฐานตั้งแต่แบบว่ามต้นมาถึงมปลายมาใช้ในการวัดระดับถูกไหมซึ่งสำหรับเราวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ ตอนทำข้อสอบเนี่ย <laughs> ก็อาจจะต้องพึ่งดวงแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เราทำได้แค่ทำวิชาที่เหลือให้ดีที่สุดต่อมาวิชาที่เราแบบว่าทุ่มน้อยวิชาที่สองก็คือวิชา ภาษาไทย แต่ภาษาไทยเนี่ยที่เราทุ่มน้อยเพราะว่า มันค่อนข้างง่าย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถเจอในโจทย์ข้อสอบโรงเรียนได้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยวิชาภาษาไทยเนี่ยถ้าใครหลายๆคนแบบว่าคิดว่าจะเทเราว่าไม่ควร เราว่าแบบว่าถ้าได้ลองเอาข้อสอบเก่ามาทำแล้วจะรู้ว่า เอาจริงๆอ่ะข้อสอบ o-net อ่ะมันมีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือการที่เขาจะออกข้อสอบคล้ายๆกับข้อสอบเก่ามีมันจะมีความคล้ายคลึงกันมันจะเป็นลักษณะเด่นของ o-net ดังนั้นแล้วเนี่ยการทำข้อสอบเก่าในการทำ o-net นี่สำคัญมาก แล้วก็ภาษาไทยนั่นแหละอย่าไม่ไม่ควรเทวิชานี้แบบว่าเก็บเก็บได้คะแนนแบบน่าจะเยอะด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายแล้วก็แบบว่ามันเน้นมันเน้นการคิดวิเคราะห์มากกว่ารู้กับไม่รู้ โอเคต่ออีกสามวิชาเรามาเริ่มที่คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยโอ้โหค่อนข้างเป็นตัวเจ้าปัญหาเพราะว่าเราก็อยากเก็บแบบเพราะว่าตอนม สี่ ม ห้า ม หกอ่ะเราเจอเลขที่โรงเรียนเตรียมอุดมซึ่งเลขง่ายก็คือเลขยากแล้วเลขยากก็คือเลขยากมากแต่ว่าสายศิลป์อย่างเราเจอแค่เลขง่ายซึ่งเลขง่ายอันนี้เนี่ย เอ่อข้อสอบ o-net ก็คือจะเอาแต่เลขง่ายมาออก อืมใช่จะเป็นมูดประมาณเลขง่ายโรงเรียนเราแต่ว่าอาจจะง่ายกว่าในบางแบบบางข้อซึ่ง มันก็จะเอาแบบเนื้อหาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก มายำรวมๆกันซึ่งในข้อสอบ o-net เนี่ย เราว่าการทำข้อสอบเก่ามันก็จะเห็นได้ชัดว่าเออข้อหนึ่งเป็นข้อสอบถามเรื่องนี้ข้อสองเป็นข้อสอบถามเรื่องนี้อย่างวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเราเราว่าถ้าเราเข้าใจว่าโจทย์ถามอะไรแล้วเรารู้ว่าต้องใช้วิธีนี้คิด ดังนั้นแล้วเราก็จะทำ o-net แบบ o-net เลขได้ง่ายมาก ซึ่งวิธีที่เราจะรู้ว่าข้อสอบถามอะไรและจะรู้ว่าเอ้ย เอ่อโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องใช้วิธีไหนคิดก็คือการทำข้อสอบเก่านั่นเองการเจอโจทย์เยอะๆอันนี้แบบสำคัญมากสำหรับใครที่ต้องใช้ o-net ในปีหน้านะแบบว่าทั้งการทำข้อสอบเก่าและการแบบ ฝึกจำแบบสูตรอันนี้สำคัญมากสำหรับเลข และวิชาต่อมาก็คือวิชาสังคมศึกษานั่นเอง วิชานี้เนี่ยจะบอกว่าสังคม o-net นะขึ้นชื่อความยากขึ้นชื่อเรื่องความยากมันค่อนข้างยาก สำหรับเราเราว่ามันยากเพราะว่ามันต้องใช้คือมันไม่ใช่แค่รู้กับไม่รู้คือมันต้องรู้กับไม่รู้นะแต่ว่าข้อสอบ o-net เนี่ยต้อง ต้องรู้ลึกลงไปอีกว่า เราแบบว่าเข้าใจจริงๆหรือเปล่าซึ่งสำหรับเราแล้วอะคือด้วยความที่เราเตรียมตัวน้อยสำหรับ o-net แบบวิชาสังคมเราก็เลยคิดว่าสำหรับใครที่ต้องใช้ปีหน้าแบบว่ารีบเตรียมไปเลยเพราะว่าข้อสอบสังคมเป็นข้อสอบที่หลากหลายมันสามารถมันมีเนื้อหาแบบกว้างขนาดเนี้ยแต่มันก็ยังมีขอบเขตมันถูกไหมซึ่งถ้าเราเรียนรู้ในกรอบเหล่านี้แล้วเราแบบยิ่งอ่ะสมมติเราเรียนหนึ่งรอบเราได้ความรู้เท่านี้เสร็จปุ๊บเราเรียนอีกหนึ่งรอบเราจะได้ความรู้ที่ละเอียดมากขึ้นอีกหนึ่งรอบอ่านอีกหนึ่งรอบเราก็รู้ความละเอียดมากขึ้นดังนั้นสำหรับเราเราแนะนำสำหรับน้องๆปีหน้าหรือน้องปีถัดไปที่ใช้ o-net สังคมเนี่ยเราว่า เอ่อพวกแกควรที่จะแบบว่า เรียนบ่อยๆ เจอบ่อยๆ จำแล้วมันจะจำได้ง่ายมากขึ้น แล้วพอจำปุ๊บต้องเข้าใจด้วยนะทุกคน อันนี้แบบเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ o-net สังคม ซึ่งเราคิดว่าถ้าใครแบบขยันใครจำได้อันนี้เนี่ยก็จะทำ o-net สังคมได้นั่นเอง และวิชาสุดท้ายคือวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เอ่อข้อสอบภาษาอังกฤษสำหรับ o-net สำหรับเราเราว่าก็ค่อนข้างง่ายในระดับหนึ่ง มันก็จะมีความยากที่แตกต่างจาก GAT ไป มันจะมีความวัดวัด grammar ที่รู้หรือไม่รู้ วัดฟอร์ม วัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งอันนี้เนี่ยเราว่าขึ้นอยู่กับ พื้นฐานภาษาอังกฤษที่ทุกคนแบบว่าน่าจะต้องแบบเก็บมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก และแต่สำหรับใครที่เพิ่งมาเก็บก็ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าอย่าไม่ไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปกลัวขนาดนั้น เพราะว่า ถ้าเรามัวแต่กลัวมันก็จะเสียเวลาถูกไหมแต่ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ยังไงก็ทันทุกคนเราเชื่อว่า ทันอยู่แล้วสำหรับเด็กหกสี่ เด็กหกห้าและเด็กหกใดๆเรื่อยๆก็ตาม ซึ่งข้อสอบ o-net อย่างที่บอกไปว่า o-net ทั้งห้าวิชานี้มันจะมีลักษณะที่แบบเป็นเฉพาะตัวของมัน ทีนี้เนี่ยเราอ่ะไม่อยากให้ทุกคนเท o-net เพราะว่า o-net จะใช้ในรอบสี่ ซึ่งจริงๆคะแนน o-net สำคัญนะเพราะว่ามันจะไปอยู่ในใบเกรดเรารวมไปถึงมันจะใช้ในใช้แบบเป็นหนึ่งในเกณฑ์ในการรับรอบสี่เป็นคะแนนเลยซึ่งเราก็คิดว่า เราไม่อยากให้ทุกคนเทขนาดนั้นแบบว่าอ่ะบางคนถ้าสมมติใช้ GAT pat เนี่ย GAT pat ใช่ GAT pat ก็อาจจะไม่ได้เตรียม o-net มาตั้งแต่แรก แล้วมาเตรียมทีหลังเหมือนเราก็ได้แต่ต้องทุกคนต้องคิดว่าทันแล้วก็ต้องไม่แบบตื่นตระหนกไม่ panic นะแต่ว่าถ้าใครใช้ o-net เนี่ยเราคิดว่า ควรเก็บตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่า o-net มันในห้าวิชามันหนึ่ง หนึ่งวิชาก็มีข้อมูลเยอะเท่านี้แล้วแต่ถ้ารวมกันห้าวิชาก็คงจะโอ้เยอะมากเลยใช่ไหมนั่นแหละเราคิดว่าถ้าเริ่มต้นตอนนี้ก็ทุกคนก็น่าจะทันสำหรับน้องสำหรับน้องๆเด็กหกสี่เนี่ยเราคิดว่าอืม ถ้าเริ่มตั้งแต่แบบตอนนี้เราว่าทุกคนทันแน่นอนทีนี้เรามีแบบว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เป็นข้อมูลสำคัญสำหรับเด็กหกสี่มาฟังมาเล่าให้ฟังก็คือ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆใน TCAS หกสี่ หกห้า หกหก แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะ ต้องผ่านการประชาพิจารณ์ก่อนแต่อันนี้เรามาแบบว่าอ่านให้ฟัง ของ TCAS หกสี่ เนี่ยรอบการคัดเลือกเนี่ยจะมีสี่รอบจะมีการประกาศผลห้าครั้งรอบแรกคือรอบ Portfolio แผนผสมผลงานรอบที่สองคือรอบโควต้ารอบที่สามคือรอบ Combined Admission ก็คือเอา Admission รอบหนึ่งกับ Admission รอบสองเนี่ยมารวมกัน และรอบที่สี่คือ Direct Admission หรือรับตรงอิสระ สอง จะมีการสอบ TGAT เป็นทางเลือกเพิ่มเติม TGAT คืออะไร TGAT เนี่ยเป็นการวัดความสมรรถนะทั่วไปสามส่วน หนึ่ง คือ English Communication สอง Critical and Logical Thinking และสามคือ Future Workspace Competencies นั่นเองซึ่ง TGAT เนี่ยเขาบอกว่าจะสอบบนคอมพิวเตอร์และสุดท้ายคือการปรับเกณฑ์ Admission สอง ในสาขาสัตวแพทยศาสตร์เริ่มในปีหน้า เปลี่ยนเป็น gat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ pat หนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ และ pat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งเราคิดว่าสำหรับใครที่อยากติดตามรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ เว็บ dek-d ดอท คอม นั่นเองก็จะมีแบบว่ากระทู้คอยมาแบบว่าอัปเดตกระทู้ TCAS หรือติดตาม follow Twitter ของพี่ลาเต้เด็กเว็บเด็กดีก็ได้นั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็พอมีสาระกันอยู่บ้างก็รอติดตามกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า